ก็สรุปผลงานนะครับผม ก็มาได้ถ่ายทำข้างบนนะครับ รกมากครับผม ตียากครับ นี่ครับผม เอาลงมาแล้วครับ สวยอยู่ครับผม อ่อนสวยเลยครับผม น้ำก็ได้อยู่มั้งครับ แบนหนึ่งครับผม สวยครับผม อันนี้ก็สองแผ่นนะครับ แผ่นล่างแผ่นบนครับผม นี่ครับ สวยกันเลยทีเดียว ขาวจั๊วะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์พรานต้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับผม สวยครับผม ปีสองพันหกสิบแปด ย้ำเลยนะครับ พี่ๆน้าๆพรานทุกท่าน กรุณาใส่หมวกด้วยนะครับ พรานท่านใดที่ชอบโชว์ตีผึ้งไม่ใส่หมวก ขอให้โดนผึ้งต่อยนะครับ ถ้าใส่หมวกก็ไม่โดนต่อยครับ เพราะว่าลูกๆหลานๆจะเลียนแบบครับผม ไม่ต้องกระตุ้นยอด โดยการถอดหมวกโชว์นะครับผม ถอดก็โดนต่อยครับ ไม่เหลือครับผม ผมปีนี้ผมก็จะไม่มีการโชว์ถอดหมวกนะครับผมก็จะใส่หมวกทุกครั้งครับผม เพราะว่าเราลงช่อง YouTube ไป ลูกๆหลานๆน้องๆเขาก็จะทำตามครับไม่ดีครับผม เป็นอันตรายได้ครับ ช่วงนี้ก็หน้าหน้าแล้งแล้วครับ ก็ระวังฟืนไฟด้วยนะครับ สวยๆอ่อนๆครับผม ได้หลายร้อยอยู่ครับ น้ำแบนหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามกดแชร์กดไลค์ ให้พรานต้นเยอะๆด้วยนะครับ ได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผม จุงกะสวัสดีครับ